せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่130เดิมทีท่านอ๋องชมชอบสตรีนางนั้นยิ่ง ก่อนหน้านี้นางเองก็ถือได้ว่ามีชีวิตอยู่ในจวนอย่างสูงศักดิ์ นึกไม่ถึงว่าแค่ทำสายพิณขาดไปหนึ่งเส้น สุดท้ายต้องมาพบจุดจบเช่นนี้ ซูหงอี้ยิ่งฟังยิ่งสะท้าน ยิ่งฟังยิ่งหวาดกลัว นางคาดไม่ถึงโดยแท้ ไม่นึกว่าเจ้าจิ่งที่ภายนอกงดงามสว่างไสวจะเป็นบุรุษที่น่ากลัวถึงขีดสุดเช่นนี้ จะว่าไปแล้วก่อนหน้านี้นางเคยได้ยินคนอื่นพูดถึงผลงานอันยิ่งใหญ่ของเซ่อเจิ้งอ๋องแคว้นต้าฉี ว่ากันว่าเจ้าจิ่งเป็นจอมทัพผู้ไร้พ่ายในสนามรบ เขาทำสงครามมายาวนานกว่า6 ปี บุกตีตงอูกับเป่ยเย่ที่เป็นพันธมิตรกันจนราบเป็นหน้ากลอง ยกสองมือยอมแพ้ หลังจากที่ญาตราทัพกลับเมืองหลวง เขาจับกุมขุนนางโสดทั้ง 27 คนมาลงทัณฑ์ตามกฎหมาย ครั้งนั้นมีชาวบ้านมากมายที่ร่วมเป็นสักขีพยานการลงทัณฑ์ขุนนางชั่วของเซ่อเจิ้งอ๋องในลานประหาร ว่ากันว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นสิ่งที่ชาวบ้านนับพันนับหมื่นของแคว้นต้าฉียากจะลืมเลือนไปตลอดชีวิต ส่วนสาเหตุนะหรือ แน่นอนว่าต้องเกี่ยวข้องกับความอำมหิตของเจ้าจริง ตอนที่นางได้ฟังเรื่องนี้ยังไม่สาแก่ใจนัก บัดนี้เมื่อเห็นกับตาว่าสตรีชุดสีชมพูผู้นั้นแค่ทำผิดเล็กน้อยก็ถูกตัดมือเสียแล้ว ในที่สุดนางก็ตระหนักเสียทีว่าเจ้าจิ่งเป็นบุรุษที่น่ากลัวกว่าผีร้ายจากขุมนรกอย่างแท้จริง ไม่ทราบว่าองค์หญิงคิดอะไรอยู่หรือ น้ำเสียงมีเสน่ห์ดังขึ้นที่ด้านหลังของซูหงอี้ นางรู้สึกเย็นว่าบริเวณลำคอ ทันทีที่หันกลับไปก็ประสานสายตากับใบหน้าหล่อเหลาจนเกินเหตุของเจ้าจริง พริบตานั้นหัวใจของซูหงอี้เย็นยะเยือก ก่อนหน้านี้นางคิดมาตลอดว่าใบหน้านั้นเป็นสิ่งที่สวรรค์ประทานให้สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่บัดนี้กลับพบว่าใบหน้าของเจ้าจริงหล่อเหลาจนใกล้เคียงกับความชั่วร้าย ทำให้หัวใจของนางอดไม่ได้ที่จะหนาวสะท้าน นางถอยหลังหนึ่งก้าวตามสัญชาตญาณ พูดด้วยน้ำเสียงครั่นครามว่า ท่านอ๋องเสร็จธุระแล้วหรือ ใช่ ข้ากลัวว่าเจ้าอยู่คนเดียวจะรู้สึกอ้างว้าง ถึงได้รีบจัดการธุระให้เสร็จอย่างรวดเร็ว แล้วมาพบเจ้า ทางห้องครัวเตรียมอาหารค่ำเสร็จแล้ว เป็นอาหารที่คนครัวในจวนถนัดทั้งนั้น มีขาหมูย่าง ต้มขาไก่ น่องหงนึ่ง ทุกประโยคที่เขาพูดมาล้วนทำให้ภาพมือของสตรีชุดสีชมพูที่ถูกตัดขาดปรากฏขึ้นในสมองของนาง ความหวาดกลัวในใจยิ่งขยายออกโดยไม่รู้ตัว คือว่าซูหงวี่ถอยหลังอีกหลายก้าวพูดตะกุกตะกักว่า แม้ความปรารถนาดีของท่านอ๋องจะยากต่อการปฏิเสธ แต่ข้านึกขึ้นได้กระทันหันว่าเสด็จพ่อของข้าบอกให้ข้ารีบกลับ ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว หากอยู่ที่นี่นานเกินควร เกิดเล่าลือออกไปจะเป็นผลเสียต่อชื่อเสียงของข้า ถึงอย่างไรวันหน้าข้ากับเจ้าก็ยังมีเวลาอีกมาก วันนี้ข้าไม่อยู่รบกวนที่นี่แล้ว เจ้าจิงรีบคว้ามือของนางไว้ กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก เจือเสน่ห์อันร้ายกาจว่า ที่วันนี้องค์หญิงมาเยี่ยมเยือนมิใช่เพราะมีธุระจะหารือกับข้าหรือไร ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก แค่อยากมาขอบคุณท่านอ๋องที่เคยช่วยชีวิตข้าไว้ที่หอว่างเจียง อ๋อ เช่นนั้น องค์หญิงก็ยิ่งควรอยู่ดื่มสุราสักจอกด้วยกันกับข้า เดิมควรเป็นเช่นนั้น แต่ถึงอย่างไรข้าก็เป็นสตรีที่ยังมิได้ออกเรือน หากไม่รีบไปจากที่นี่ก่อนฟ้ามืด เกิดเล่าลือออกไปจะไม่ดีต่อทั้งข้าและท่านอ๋อง เจ้าจิงยิ้มชั่วร้ายแล้วพูดว่า กลัวอะไรเล่า ถึงอย่างไรอีกไม่กี่วัน องค์หญิงกับข้าก็จะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่รู้ว่าซูหงอี้คิดไปเองหรือไม่ นางรู้สึกเหมือนมองเห็นความชั่วร้ายและเล่ห์ในอันปกปิดไม่มิดจากในดวงตาของเจ้าจริง ทันใดนั้นนางนึกถึงคำพูดของสาวใช้ที่ถูกนางซื้อตัว ท่านอ๋องยังหนุ่มแน่นหล่อเหลา ฐานะสูงศักดิ์ใต้หล้านี้ไม่รู้ว่ามีสตรีมากมายเท่าใดที่พยายามแต่งเข้าจวนอ๋องมาเป็นพระชายาของท่านอ๋องให้ได้ แต่เพราะเหตุใดแม้ท่านอ๋องจะมีพระชันษา20 กว่าปีแล้ว แต่ในจวนอ๋องใหญ่โตแห่งนี้กลับไม่มีกระทั่งนายหญิงสักคน สาเหตุเป็นเพราะตอนที่สาวใช้พูดถึงตรงนี้ ความหวาดกลัวเสี้ยวหนึ่งวาดผ่านดวงตาของนาง สาเหตุเป็นเพราะเหล่าคุณหนูชนชั้นสูงในเมืองหลวงจะมากหรือน้อยต่างก็ทราบดีถึงลักษณะนิสัยเหี้ยมโหดอำมหิตของท่านอ๋อง มีชีวิตแต่งเข้ามาใช่ว่าจะมีชีวิตอยู่เสพสุขเสมอไป เมื่อคิดถึงตรงนี้ซูหงอี้พลันรู้สึกหนาวสะท้านจากศีรษะจรดปลายเท้านางไม่เคยกลัวใครทั้งสิ้นแต่เจ้าจิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้ากลับสามารถทำให้นางหนาวยะเยือกจากใจจริงถึงกับเกิดความรู้สึกต่อต้านอีกฝ่ายขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นางสะบัดข้อมือให้พ้นจากมือของเจ้าจริงที่กุมอยู่ตามสัญชาตญาณพูดด้วยความหวาดผวาว่า ข้ายังมีธุระต้องทำจริงๆขอตัวก่อนพูดจบนางก็ไม่สนว่าเจ้าจิ่งจะยอมปล่อยตนเองไปหรือไม่ยกเท้าขึ้นได้ก็เผ่นหนีออกจากห้องด้วยความเร็วดุจสายลมทันทีเจ้าจิ่งมองตามแผ่นหลังที่เผ่นหนีไปด้วยความผวามุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มในตอนนี้เองแม่นางคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องข้างๆนางก็คือสาวใช้ที่ถูกซูหงอี้เค้นถามเมื่อครู่นี้นางยกมือขึ้นกระชากใบหน้าของตนทันใดนั้นหน้ากากหนังมนุษย์ผืนหนึ่งพลันถูกฉีกขาดเมื่อมองดูให้ละเอียดสาวใช้นางนี้หาใช่ใครอื่นแต่เป็นไปลั่วเจิงคุณหนูรองแห่งจวนเซียวยวนโหเจ้าจิ่งก้าวเข้าไปรั้งนางเข้ามาในอ้อมกอดพูดด้วยรอยยิ้มว่า ลั่วเจิงวันนี้ที่ข้าแสดงบทท่านอ๋องชั่วร้ายต่อหน้าซูหงอี้ดูสมจริงมากเลยใช่หรือไม่ ถูกต้องนี่คือแผนถอยเพื่อรุกเป็นแผนการชั้นยอดที่ไปลั่วเจิงใช้เวลาถึง3วันกว่าจะคิดออกมาได้แม้ดูเฉมเชยและน่าขันแต่กลับสามารถรับมือซูหงอี้ได้เป็นอย่างดีทั้งหมดเป็นผลจากการที่ไปลั่วเจิงได้ชมละครที่ซูหงอี้ออกหน้าช่วยทวงความยุติธรรมแก่สตรีนางหนึ่งเมื่อวันนั้นเพราะเหตุนี้นางถึงหาจุดอ่อนของซูหงอี้พบหุนหันพลันแล่นโง่เขลาทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาตอนนั้นนางคิดว่าการกระทำของนางสามารถช่วยเหลือสตรีที่ถูกหย่าได้หารู้ไม่ว่าการกระทำทั้งหมดนี้กลับเป็นการสะบั้นทางรอดสุดท้ายของสตรีนางนั้นโดยไม่รู้ตัวแน่นอนที่ซูหงอี้เติบโตมาจนมีลักษณะนิสัยเช่นนี้ย่อมมีความเกี่ยวข้องกับชาติกำเนิดและวิธีการเลี้ยงดูกษัตริย์เป่ยเจียงมีธิดาเพียงองค์เดียวคือนางตั้งแต่เด็กจนโต นางจึงได้รับเพียงความรักความเอาใจใส่มาตลอด เรียกลมได้ลม เรียกฝนได้ฝน ในเมื่อกษัตริย์เป่ยเจียงเลี้ยงดูนางจนกลายเป็นองค์หญิงน้อย ที่คิดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามจินตนาการของตน ไปลั่วเจิงจึงอาศัยจุดอ่อนนี้ของซูหงอี้ให้นางได้เห็นลักษณะนิสัยอีกด้านหนึ่งของเจ้าจริง เชื่อว่าคงไม่มีสตรีคนใดที่ทนได้หากสามีของตนเป็นเพชฌฆาตผู้เหี้ยมโหดอำมหิต ยิ่งไม่มีสตรีคนใดทนรับเรื่องที่สามีของตนเลี้ยงหญิงงามจำนวนนับไม่ถ้วนไว้ข้างกาย ให้มาคอยชิงดีชิงเด่นกับตัวเองตลอดเวลา ความจริงพิสูจน์ชัด ซูหงอี้ถูกหลอกจนตกใจกลัว ทันทีที่นางเห็นมือปลอมอาบเลือดที่จูเหลียนใช้เวลาทั้งคืนทำออกมา ถูกหยิบขึ้นมาวางบนถาด เชื่อว่าความเข้มแข็งเสี้ยวสุดท้ายในใจของนางต้องถูกทำลายเป็นผุยผงแน่ แสดงละครมาถึงขั้นนี้สำหรับไปลั่วเจิงแล้วเป็นความสำเร็จครึ่งเดียวเท่านั้น อย่าเพิ่งได้ใจไป แผนการของพวกเราในครั้งนี้ดูเหมือนยังขาดกุญแจสำคัญดอกสุดท้ายไป เจ้าจิ่งหอมแก้มไปลั่วเจิงแรงๆ อย่าว่าแต่ขาดกุญแจไปหนึ่งดอกเลย ต่อให้ขาดไป10 ดอก ขอเพียงมีแม่นางแสนฉลาดเช่นเจ้า คอยคิดอุบายอยู่ข้างกายข้า ยังต้องกลัวว่าแผนการจะไม่สำเร็จอีกหรือ เจ้าว่าไปแล้ว แผนของเจ้าในครั้งนี้ช่างชั่วร้ายจริงๆ องค์หญิงซูหงอี้ถูกเจ้าหลอกจนเสียขวัญไปหมด สนุกเหลือเกิน น่าขำที่สุดในสามโลก ไปลั่วเจิงออกแรงบิดเอวเขาทีนึง แซงพูดด้วยความไม่พอใจว่า หาว่าความคิดของข้าชั่วร้าย เจ้าก็คิดหาวิธีเองเสียเลยสิ เจ้าจิ่งร้องโอดโอยด้วยความเจ็บ แต่ไม่ยอมปล่อยเรือนร่างอรชรที่อยู่ในอ้อมกอด ทั้งยังแนบหน้าผากของตนกับหน้าผากของนาง พึมพำเสียงอ่อนโยนว่า สิ่งที่ทำให้ข้าเสียใจภายหลังมากที่สุดในชีวิตนี้ก็คือ ไม่ได้รู้จักเจ้าตั้งแต่ตอนที่เจ้าเกิดมา สิ่งที่ถูกต้องที่สุดเท่าที่ข้าเคยทำก็คือ ยึดเจ้ามาเป็นของตัวเอง และจะเดินเคียงข้างเจ้าไปจนวันสุดท้ายของชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าเจ้าทำอะไรข้าก็จะสนับสนุนเต็มที่ ไม่มีวันคัดค้านเป็นอันขาด ไปลั่วเจิงนึกไม่ถึงว่าเขาจะกล่าววาจาเกี้ยวพระสีนางเช่นนี้ อดประชดด้วยรอยยิ้มมิได้ว่า สุดท้ายข้าจะได้เดินเคียงข้างเจ้าไปชั่วชีวิตหรือไม่ ยังต้องดูด้วยว่าชาวเป่ยเจียงหลอกง่าย อย่างที่พวกเราคาดการไว้หรือเปล่า
เจ้าจะทำอย่างไรต่อ
สรรพสิ่งพร้อมสรรพขาดเพียงลมหนุนเสี้ยวสุดท้าย ระยะนี้สภาพจิตใจของซูหงอี้ตกต่ำยิ่งนัก ส่วนสาเหตุย่อมเกี่ยวพันถึงบุรุษที่นางจะแต่งงานด้วยในไม่ช้า นางไม่มีวันลืมความรู้สึกใจสั่นหวั่นไหวเมื่อครั้งที่พบเจ้าจิ่งเป็นครั้งแรกในหอว่างเจียง หล่อเหลาไร้ใครเปรียบ องอาจห้าวหาญ บุรุษเช่นนั้น เชื่อว่าไม่ว่าเป็นสตรีคนไหนก็ต้องใจสั่นหวั่นไหวเป็นแน่ นางเป็นถึงพระธิดาที่กษัตริย์เป่ยเจียงรักและเอ็นดูมากที่สุด ไม่ว่าเป็นคนหรือสิ่งของ ขอเพียงเป็นสิ่งที่นางต้องการ พระบิดาก็จะหาทุกวิถีทางมาเติมเต็มความต้องการของนาง เมื่อตอนที่พบเจ้าจิ่งในหอว่างเจียงเป็นครั้งแรก นางยังไม่รู้ว่าฐานะที่แท้จริงของเขาเป็นถึงเซ่อเจิ้งอ๋องผู้มีชื่อเสียงกึกก้องไปทั่วล่า จนกระทั่งทั้งสองได้พบกันอีกครั้งในตำหนักเจ้าหยาง ซูหงอี้พลันได้ยินเสียงร้องตะโกนอันเร่าร้อนจากในหัวใจของตน นางต้องได้เขาและครอบครองเขาโดยไม่สนใจถึงผลที่ตามมา ต่อให้เขาเป็นเซ่อเจิ้งอ๋องแห่งแคว้นต้าฉีแล้วจะทำไม ต่อให้ข้างกายเขามีคู่มั่นแล้วจะทำไม ทุกสิ่งที่นางต้องการตราบจนวันนี้ไม่เคยมีสิ่งใดหลุดมือมาก่อน นอกจากนี้นางยังมีพระบิดาที่ทั้งรักทั้งเอ็นดูและตามใจนางเหลือแสน ทั้งยังมีกองทัพเป่ยเจียงที่มีกำลังทหารกล้าแกร่งคอยหนุนหลัง ความจริงพิสูจน์ชัด เบี้ยในมือของนางสามารถทำให้นางสมปรารถนาในทุกสิ่งดังคาดหวัง แต่ทันทีที่นางได้เข้าใจในตัวตนที่แท้จริงของเจ้าจิ่งมากขึ้นอีกหนึ่งก้าว พลันรู้สึกหวาดกลัวต่อการแต่งงานที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้า ความหวาดกลัวนั้นแผ่ซ่านมาจากส่วนลึกสุดของหัวใจ กลืนกินวิญญาณของนาง ยึดครองร่างกายของนาง นางไม่กล้าคิดเลยว่าสักวันหนึ่งสามีที่นอนอยู่ข้างกายจะเป็นคนวิปริตที่สองมืออาบเลือดเคยฆ่าชีวิตผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน ถูกต้องคนวิปริต ทุกครั้งที่นางนึกถึงภาพสองมือชุ่มเลือดถูกวางลงบนถาดแล้วยกออกไป ก็อดไม่ได้ที่จะตรีตาคำว่าวิปริตให้เจ้าจริง องค์หญิง ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ใกล้จะได้เวลาเสด็จกลับแล้วเพคะ นับตั้งแต่ซูหงอี้กับพระบิดาของนางมาพำนักอยู่ที่ตำหนักแยกในเขตวังหลวง ด้วยมารยาทและการให้เกียรติ ราชสำนักได้จัดหาบ่าวชายและสาวใช้นับร้อยคนมาปรนนิบัติพวกเขา วันนี้ซูหงอี้พาสาวใช้สองคนออกมาด้วย คนหนึ่งชื่อสี่เอ๋อ คนหนึ่งชื่อฮาวานเอ๋อ เป็นสาวใช้ในตำหนักแยก ที่ซูหงอี้ให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ อีก10กว่าวันก็จะถึงพิธีแต่งงานระหว่างซูหงอี้กับเจ้าจริง ถึงอย่างไรซูเขอหาก็เป็นบุรุษหยาบกระด้าง ไม่เข้าใจพิธีการสักเท่าไหร่ เพียงมอบเงินจำนวนมากให้ธิดาสุดที่รักของพระองค์ ยามนี้มีเวลาว่างก็ให้นางพาสาวใช้ออกไปซื้อข้าวของที่นางชอบ ซูหงอี้มิได้สนใจต่อวัตถุสิ่งของสักเท่าไหร่ แต่นางสนใจเมืองหลวงของแคว้นต้าฉีเป็นล้นพ้น ทุกวันนางจะพาสาวใช้ออกไปเดินเที่ยวจนทั่ว ไม่ได้ซื้ออะไรเท่าไหร่ แต่ท่องไปในเมืองหลวงกว้างใหญ่จนแทบจะทั่วทุกซอกทุกมุม เมื่อแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ดวงตะวันคล้อยลงทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ ใกล้เข้าสู่ยามสนธยาเต็มที ซูหงอี้ทอดถอนใจด้วยอารมณ์ที่มิสู้ดีนัก ตอนที่เตรียมจะพาสาวใช้ทั้งสองกลับตำหนักแยก กลับมองเห็นสตรีหน้าตางดงาม รูปร่างระหง เดินออกมาจากประตูร้านอัญมณีเหล่าเฟิ่งเสียง สตรีนางนั้นประดับปิ่นมุกหรูหราบนศีรษะ เรือนกายสวมอาภรณ์สะดุดตา ไม่ว่ารูปโฉมหรือกิริยา ล้วนเปี่ยมไปด้วยความสง่างาม และความสุขุมที่อธิบายไม่ถูก แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของซูหงอี้มากที่สุดก็คือ นางรู้สึกคุ้นหน้าสตรีนางนี้ ราวกับเคยพบที่ไหนมาก่อน สี่เอ๋อ เจ้ารู้จักสตรีที่สวมชุดกระโปรงสีฟ้าคนนั้นหรือไม่ สี่เอ๋อมองตามนิ้วมือขององค์หญิงเป่ยเจียงไป พูดด้วยรอยยิ้มว่า ทูลองค์หญิง แม่นางผู้นั้นแซ่ไป เป็นคุณหนูรองแห่งจวนเซียวหยวนโห มีนามว่าไปลั่วเจิงเพคะ จวนเซียวหยวนโห ซูหงอี้พึมพำคำนี้เสียงเบา ทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นหูนัก สี่เอ๋อกระแอมเบาๆทีนึง อธิบายว่า องค์หญิงทรงรู้สึกคุ้นหู ก็มิใช่เรื่องแปลก เพราะคุณหนูรองของจวนเซียวหยวนโหผู้นี้ ก็คือสตรีที่ก่อนหน้านี้เซ่อเจิ้งอ๋องจะทรงอภิเษกสมรสด้วยเพคะ ที่แท้ก็คือนาง ซูหงอี้แค่นเสียงหือเบาๆ ในใจพลันบังเกิดความรู้สึกซับซ้อน แน่นอน ความรู้สึกนี้มิได้เกี่ยวข้องกับความละอายใจ เพราะนางไม่รู้สึกว่าตนเองผิดที่แย่งเจ้าจิ่งมาจากอีกฝ่าย ในจิตใต้สำนึกของซูหงอี้ ทุกสิ่งที่นางต้องตา ต่อให้เดิมทีมิใช่ของนาง นางก็จะใช้ทุกวิถีทาง แย่งชิงจากมือของคนอื่น มาเป็นของตนให้จงได้ องค์หญิง ท่านจะไปไหนเพคะ สี่เอ๋อกับฮาวานเอ๋อนึกไม่ถึงว่าหลังจากที่องค์หญิงเป่ยเจียงได้ฟังคำอธิบายของพวกนางจะก้าวเท้าไปทางร้านอัญมณีทันที สูหงวี่ไม่มีทางเห็นเสียงเรียกขานของสาวใช้ทั้งสองอยู่ในสายตา นางเดินมาถึงหน้าประตูร้านอัญมณี ขวางทางไปของไปลั่วเจิงเชิดคางขึ้นพูดว่า เจ้าจำข้าได้หรือไม่ น้ำเสียงโอหังท่าทียโสไม่ได้เห็นอีกฝ่ายอยู่ในสายตาแม้แต่นิดเดียว ไปลั่วเจิงที่ถูกขวางทางมีสีหน้านิ่งอึ้งหมิงเย่กับจูเหลียนที่อยู่ด้านหลังนางล้วนแสดงท่าทีหวาดระแวงและต่อต้านกับการปรากฏตัวขององค์หญิงเป่ยเจียง ไปลั่วเจิงยื่นมือออกไปเป็นสัญญาณให้สาวใช้ทั้งสองอย่ารบกวนแล้วตอบซูหงวี่ด้วยรอยยิ้มว่า องค์หญิงทรงมีชาติกำเนิดสูงส่งพระสิริโฉมงดงามทั้งมีความเป็นมาไม่ธรรมดาหม่อมฉันเคยได้ยินชื่อเสียงขององค์หญิงมานานแล้วเพคะซูหงวี่แค่นเสียงหัวเราะเย็นชาอย่างไม่เกรงใจ ฮึปากก็พูดจานอบน้อมแต่ในใจคงหาได้คิดเช่นนี้ องค์หญิงทรงหมายความว่าอย่างไรเพคะ เจ้าคงไม่ได้คิดว่าข้าเป็นคนโง่กระมังแทบทุกคนในเมืองหลวงต่างรู้ดีว่าเจ้าจิ่งที่กำลังจะเป็นสามีของเจ้าถูกข้าแย่งไปข้าทำลายพรหมลิขิตของเจ้าในใจเจ้าไม่แค้นข้าต่างหากที่แปลก ไปลั่วเจิงแย้มยิ้มอ่อนโยนอย่างไม่ทุกข์ร้อน องค์หญิงทรงมีทั้งบุญวาสนาและความสามารถพระสิริโฉมงดงามเกินใครทั้งยังทรงเป็นถึงพระธิดาที่กษัตริย์เป่ยเจียงรักและเอ็นดูมากที่สุดท่านอ๋องทอดทิ้งหม่อมฉันหันไปเลือกองค์หญิงหม่อมฉันย่อมยอมรับความพ่ายแพ้จากใจจริงไม่มีข้อโต้แย้งแม้สักครึ่งคำ ฮึเจ้าไม่มีข้อโต้แย้งหรือไม่กล้ามีข้อโต้แย้งกันแน่ท่าทางข่มขู่บีบคั้นของซูหงอี้ดูน่ารังเกียจเหลือแสนในสายตาของหมิงเย่กับจูเหลียนหมิงเย่ที่อยู่ด้านหลังดึงชายแขนเสื้อของไปลั่วเจิงเบาๆพูดเสียงแผ่วว่า คุณหนูคนที่เดินกันคนละทางย่อมไม่อาจเป็นพรรคพวกเดียวกันทางที่ดีพวกเรารีบกลับกันเถิดเจ้าค่ะซูหงอี้ถลึงตาจ้องนางพูดเสียงเกรี้ยวกราดว่า เป็นแค่บ่าวไพร่ชั้นต่ำคนหนึ่งยามที่เจ้านายพูดจาเจ้ามีสิทธิ์สอดปากด้วยหรือหมิงเย่น้อยอกน้อยใจนักที่ถูกด่าทอแต่อีกฝ่ายมีฐานะเป็นถึงองค์หญิงเป่ยเจียงต่อให้ในใจของนางไม่พอใจเพียงไหนก็ไม่กล้ากำเริบเสิบสารต่อหน้าองค์หญิงไปลั่วเจิงตวัดสายตาดุนางแวบหนึ่งสั่งสอนว่า องค์หญิงตำหนิได้ถูกต้อง ยามที่เจ้านายพูดจาบ่าวอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์สอดปาก นางต่อว่าจบก็หันมาขออภัยซูหงอี้ด้วยความระมัดระวัง แต่ละคนล้วนเป็นสาวใช้ขาดการอบรม หากพวกนางล่วงเกินองค์หญิง ขอองค์หญิงโปรดเมตตาให้อภัยด้วยเพคะ ซูหงอี้เห็นว่านางรู้จักนอบน้อมถึงเพียงนี้ ในใจพลันเกิดความรู้สึกเหนือกว่าอย่างบอกไม่ถูก เดิมทีนางไม่ได้รู้สึกดีอะไรกับอดีตศัตรูหัวใจคนนี้ บัดนี้เมื่อเห็นว่าคุณหนูตระกูลไปเป็นคนรู้สำนึกในฐานะของตนเอง หาได้แสดงกิริยาเสียมารยาทต่อหน้านาง เพราะเรื่องที่นางแย่งชิงคู่หมั้นของอีกฝ่ายไปแม้สักนิด เมื่อประเมินอีกฝ่ายโดยละเอียด หัวคิ้วของซูหงอี้พลันขมวดเล็กน้อย เอ่ยถามว่า ก่อนหน้านี้พวกเราเคยพบกันใช่หรือไม่ ไปลั่วเจิงกล่าวด้วยสีหน้านอบน้อมว่า น่าจะเคยพบเพคะ วันนั้นที่องค์หญิงและกษัตริย์เป่ยเจียงเสด็จไปยังงานเลี้ยงในตำหนักเจ้าหยาง หม่อมฉันก็อยู่ที่นั่นพอดีเพคะ ไม่ ไม่ใช่ ข้าเคยพบเจ้าก่อนหน้านั้น เมื่อครุ่นคิดโดยละเอียด จู่ๆซูหงอี้ก็ร้องออกมาว่า ข้านึกออกแล้ว หอว่างเจียง ใช่ ที่หอว่างเจียง ข้าเคยพบเจ้าที่นั่น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ